น้ำเลิกกันนี่
ครับผม อันนี้จี่ป๋าตี้เมืองหนองนะครับ มีป๋าสลาก มีป๋าสะเด็ด มีป๋าจ๊างย่ำ
หอย หอย
มีป๋าบู่แม่อีเอ้ย
ปู
ได้ปูตวย ได้หลายอย่างนะครับ
หอย หอยเลย
ได้หอยขมตวย วันนี้ก็มากั๋นหลายคนนะครับ มีละอ่อนน้อยมาสุนตวย นี่
สดมาตั้งเว้น ใหญ่มาตั้งเว้น มันก็มาตั้งแต่
สวัสดีครับผม ผมสตรองครับผม ผมเป็นเด็กชื่อสตรองครับ ผมเข้มแข็งครับผม จ๊ะเอ๋ ปั๊บเหรอ
ลังเปิ้นหมด
<laughs>
ทำแนวกั๋นไฟรอบหนอง
ป๋า แหมสักกำก็จะได้กิ๋นแล้วนะครับ
มุมได้สบายมาก